ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ เมื่อวานผมก็ได้รีวิวไอ้แบ็กแมน Tactical ไปแล้วนะครับ เออเมื่อกี้แบตเตือนโทษที วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ Killer Moth นะครับ ซึ่งเป็นศัตรูของ แบ็กแมนแล้วก็ โรบินนะครับ ก็โรบินเวลามันมีการ์ตูน หรือแบบเป็น อะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีเป็นการ์ตูนแยกนะ มันจะมีแบบแบบ ในแบ็กแมนนะ มันก็เป็นแบบ ศัตรูของไอ้ Killer Moth นะ ซึ่งมันก็เป็นตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะ นี่แป๊บนึง แบ็กแมนไปก่อน <laughs> ผมก็ต้องใช้คัตเตอร์แกะนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถแกะเองได้ เดี๋ยวกล่องมันขาดหรือไม่ก็ยับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอาวุธของ Killer Moth นะครับ คืออาวุธมันจะมีอยู่สองเซตนะครับ ของแต่ละตัว ก็สุ่มว่าเราจะได้เซตไหน ก็แกะด้านนี้เหมือนเดิมนะครับ แกะแบบดีๆ เฮ้ย มันมีอันนี้อยู่นี่หว่า ได้ยังวะ ได้แล้ว เปิดอย่างนี้เลยดีกว่า ดีกว่า เอ้ย กล้องเบี้ยวเลย เห็นไหม โอเค ประตูทางออกอยู่นู่นนู่นนู่น นี่ก็จะเป็น Killer Moth อยู่กับโรบินนะครับ ไอ้มันเป็นเพื่อนกันตอนไหนวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนมันมาจับกลุ่ม มาจับเหมือนกันมาสู้กับ Killer Moth อยู่ แต่ถ้าโรบินสู้กับ Killer Moth ผมว่า ถ้า Killer Moth เอาจริงโรบินน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ต้องในภาคมันก็ต้องรุมกันนะ แบ็คแมนกับโรบิน เพราะมันมีทั้งอาวุธที่ร้ายแรง สเต็ปต่อสู้ที่สุดยอด มันไม่แปลกนะที่จะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวผมให้ดูอาวุธก่อนเหมือนเดิมแล้วกัน แกะด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวกลัวมันจะขาดอ่ะ ต้องค่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบกล่องอ่ะ นี่นะครับ เอ้ยเดี๋ยว กล้องกระแทกอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นปืนนะครับ ปืน ปืนของ Killer Moth เนี่ย อาวุธที่อันตรายสำหรับ Killer Moth มาก เป็นปืนเลเซอร์นะครับ ซึ่งแรงมากสามารถทำคนแบบตายได้ ซึ่งเป็นอาชญากรตัวต้นๆเลยมั้ง แกะไม่ได้ ผมในอาชญากรในตัวร้ายผมที่ผมมั่นใจว่ามีก็คือมี Killer Moth แมนแบ็กแล้วก็ โจ๊กเกอร์นะครับ สามตัวมีแน่นอน แต่ตัวอื่นผมไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ Killer Moth แบบขโมยนะครับ น่าจะใช่ไม่รู้ใช่เปล่า อันนี้เป็นอะไรวะ นี่ไงเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้เกี่ยวอะไรกับ Killer Moth วะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มา ต่อไปเป็นตัวของ Killer Moth ก็สามารถสะสมวางคู่กับแบ็คแมนได้ตัวนี้ อัชญากร นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมเคยให้ดูอะ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นชื่อตัวละคร ตัวละครนี่คือน่าจะเป็นส่วนแค่ส่วนเดียวนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันก็มีไม่กี่ตัวหรอกในนี้นะ แต่อ่าทั้งทั้งตัวทั้งหมดในตอนนี้น่าจะมีสามสิบกว่าตัวสี่สิบมั้ง ทีนี้มันให้ดูแค่แบบอย่างตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสถานที่ของ แบ็กแมนมั้ง เออก็ใช่นั่นแหละ แต่ว่าทำไมมันมีแค่สี่ที่สงสัยเป็นสี่ที่ที่เขาสุ่มมามั้ง ในเมืองอาคัม เดี๋ยวลองมาดูตัวกันเลย ตัดด้านนี้ดีไหมวะ โอเค ได้ตัวมันมาเลยนะครับนี่ เฮ้ยก็สวยอยู่นะ สวยเลยแหละ ปีกมันสามารถถอดได้ ถอดได้นะครับ ปีกมัน เดี๋ยวลองถอดดิ นี่สามารถถอดได้นะครับ ปีกมัน เป็นตัวเฉยๆก็ได้ สามารถติดอะไรด้านหลังไม่ได้ ขยับก็ขยับได้เหมือนแบ็คแมนทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย ขยับได้เหมือนกันเลย ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวลองใส่กระเป๋าได้ไหมกระเป๋า กระเป๋าต้องถือเอาแน่เลย ใช่ครับต้องถือกัน ว่าสูงก็ประมาณสูงเท่าแบ็คแมนเลยนะครับเนี่ย เท่าแบ็คแมนเลย ไปลองปีกดิปีกใส่ปีก เคโคตรเท่เลยว่ะ ถือปืนได้ถือปืน เฮ้ยแต่แขนแขนขยับได้แต่ว่ามันยากนิดนึงมั้ง นี่ ถือปืน แล้วจับด้านไหนวะ เฮ้ยน่าจะจับอันนี้มั้งเออ เห็นมั้งเนี่ย ก็หมุน นี่เป็นปืนเลเซอร์ เอาดาวกระจายเอามาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอวะ อย่าบอกนะเอามาให้ถือ เป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็นแบบ เป็นไม้นั่นเลยเป็นไม้แหลมแหลมไม้ ไม้ ไม้แบ็คแมนเนี่ย แต่มันเอามาให้ Killer Moth ถือนะ เป็นไม้เหล็กรูปแบ็คแมนทอง แล้วก็กระเป๋า ก็เหมือนที่ Killer Moth แบบเป็นอาชญากรรม มันต้องขโมยของบางทีอ่ะ มีกระเป๋า สามารถเอาฟาดหน้าแบ็คแมนได้ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ มันก็บินได้นะครับ ด้วยปีกเหล็กของมัน นี่หน้าก็ขยับได้ นี่ ยืนคู่กับแบ็คแมน ลองถอดอาวุธดิ ถอดอาวุธ แล้วยืนเฉยๆกับแบ็คแมนอ่ะ นี่ ก็เท่นะครับ งานนี้ก็ดีนะครับ งานเนี้ย ว่าก็ดีเลย นี่ งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ